คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ลังกาวีดีลรอบสอง ข่าวข่าวเหตุการณ์ลังกาวีดีลรอบที่สองที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ได้เผยตัวออกมามากขึ้นแล้วว่าจะมีการพบปะหารือกันระหว่างนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียกับประธานาธิบดีของอินโดนีเซียที่ลังกาวี มีข่าวข่าวว่าจะมีการเชิญบิ๊กโทนี่ที่ปรึกษาส่วนตัวของนายอันวาอิบราฮิมไปร่วมหารือในครั้งนี้ด้วยการเดินทางจะต้องขออนุญาตจากศาลอาญาเสียก่อนเพราะศาลมีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศเนื่องจากเคยเป็นนักโทษหนีคดีมาก่อนทำให้หลายคนมองว่าความพยายามและเหตุการณ์เป็นที่ปรึกษาของนายอันวาอีกใบนั้นก็เพียงเพื่อเป็นข้ออ้างในการขออนุญาตศาลอาญาเพื่อเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้นหลังจากที่เคยขอมาก่อนหน้านี้แล้วสามครั้งแต่ศาลอาญาไม่อนุญาตจึงต้องคอยจับตาดูกันว่าจะมีการขออนุญาตต่อศาลอาญาเพื่อเดินทางออกนอกประเทศโดยอ้างว่าไปประชุมกับผู้นำของมาเลเซียและอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบหก นี้หรือไม่แต่อย่างน้อยก็ทำให้คนทั้งหลายมาถึงบางอ้อตามๆกันว่าเหตุใดจึงมีการแต่งตั้งที่ปรึกษาส่วนตัวซึ่งคงเป็นไปเพราะประโยชน์ในการใช้เป็นข้ออ้างต่อศาลเพื่อขอเดินทางออกนอกประเทศซึ่งจะเป็นการเปิดทางเผื่อเหลือเผื่อขาดหากว่าจะเกิดเหตุวิกฤตรุนแรงขึ้นในวันข้างหน้าจึงต้องคอยจับตาดูว่าเหตุการณ์แบบขออนุญาตศาลไปดูแข่งโอลิมปิกและหลบหนีจะซ้ำรอยครั้งนี้อีกหรือไม่
ครับ
คือความจริงผมเชื่อว่าตั้งแต่ รัฐมนตรีทวีซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากคุณวิษณุเครืองาม
ครับ
เพราะว่าวันที่คุณทักษิณกลับ คุณวิษณุรักษาการ รัฐมนตรียุติธรรม จนกระทั่งมาถึงคุณทวี ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับในกรณีเรื่องชั้นสิบสี่ ไม่ว่าเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนทั้งราชทัณฑ์ ในส่วนทั้งโรงพยาบาลตำรวจ ผมเชื่อว่าคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง หลายสิ่งหลายๆอย่าง จะพรั่งพรูออกมาทั้งหมด ในฐานะพยาน ความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของคุณทวีความเป็นจริงเนี่ย คุณทวีไปนะครับตั้งแต่อยู่ ดี เอส ไอ เป็นเลขาธิการสบตก็ทำหน้าที่ได้ดี และถ้าไม่มีเรื่องชั้นสิบสี่ นะครับคุณทวีนี่หาเรื่องตำหนิเรื่องอื่นแทบไม่ได้เลยนะ นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างก็เห็นสภาพ นะครับว่ามันก็ ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฉายานะครับก็ต้องรับสภาพกันไป
อืมนะครับ
Music.